สวัสดีครับ
สวัสดีคร
วันันี้นะครับพี่มาอยู่กับพี่ป่านนะครับในงาน
บ
My Little Pony Celebration ปี 2016 นะครับที่
Fashion Island
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายเลย เด็กๆ <laughs> มีกิจกรรมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษนะครับ รวมไปถึงส่วนของ DVD ที่มาจากไทก้า แล้วก็ซุ้มถ่ายภาพต่างๆ แล้วก็สินค้าต่างๆ มากมายเลยนะครับ
เอาเป็นว่าคนไหนที่ขาดของอะไรไปเช่น DVD บางแผ่นที่ยังเก็บไม่ครบที่นี่มาไล่ครบได้เลย
ไม่ได้ขายยกเซตใช่ไหม
แล้วเซ็ตก็
ในราคาพิเศษด้วย
มี ไปเสือขบกดก็มาอื้อ
ใช่แล้วนอกจาก
คือรวมคนงานเสียตังค์ไงจบ
และนอกจากงานนี้แล้วเนี่ยเรายังมาประชาสัมพันธ์งานของเราด้วยนั่นก็คืองาน Thailand Comic Con นะครับ
ใช่
ซึ่งในงานจะจัดวันที่
19-20 มีนาคมนี้ที่จะถึงไทยซัมมิททาวเวอร์ใกล้กับ MRT เพชรบุรี
ใช่แล้วนะฮะน้องๆก็ถ้าน้องๆอยากจะติดตามรายละเอียดนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่เว็บ
thaiponycon.com
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย
ใช่ แล้วก็อย่าลืมที่เพจของคุณไบร์ทเพีย PONYTHSHOP
ใช่แล้วครับในเพจ Facebook แล้วก็ใน Instagram
ใช่
ทักมาถามได้เลยนะครับน้องๆก็ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวงานนี้ แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวงานเราด้วยนะ
ปีนี้ก็เป็นปีทองของคนรัก Pony จริงๆ หลายอย่าง
ใช่แล้วเพราะว่าทาง Hasbro เองเนี่ยก็มาตั้งรกรากเลย
ตลกลาก
<laughs> ตั้งรกราก
อพยพมาเลยไหม
ใช่อพยพมาเลย นะก็เชิญชวนน้องๆนะครับโอเคไปแล้ว
ใช่ ไปเลยเดี๋ยวไปเที่ยวงานกัน
ใช่ บ๊ายบาย
เอาไว้อย่าลืมเซลฟี่